นี่คือร้านปิ้งย่างเกาหลีที่เราไม่ต้องมานั่งปิ้งย่างเองเลยนะครับเขายังมีเมนูในตำนานอย่างหมูสามชั้นห่มชีสแบบนี้ด้วยรอบนี้ที่ร้านเขามีเมนูใหม่มาเพียบเลยนะผักและเครื่องเคียงสามารถขอเติมได้ตลอดเรามาเริ่มกันเลยครับปักหมุดมาที่โครงการ
และ รอบ พวก เดี๋ยว ให้
Co-Co Walk ได้เลยครับติดกับ
อยู่
BTS ราชเทวีเลยครับทุกคนให้เดินตรงไปสุดโครงการแบบนี้เลยนะครับก็จะเจอกับร้านนี้เลยครับร้าน
และ เรา
MunJom.A
บรรยากาศ
ร้านคือดีมากเลยนะครับแล้วเขายังมีห้อง private ให้แบบนี้ด้วยพวกผักเครื่องเคียงที่เนี่ยคือเยอะมากเลยนะสามารถขอเติมได้แบบไม่อั้นเลยครับคือดีมากเลยอะนี่คือเมนูใหม่ครับพาจอน
และ เรา และ
corn cheese คือยืดมากจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยตอนนี้ที่ร้านเขามีให้แลกซื้อกับสองเมนูพิเศษแบบนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นเมนูโรเซ่ตอกโบกีที่จะมีความ
ตัวชีส และ ก็
creamy แบบนี้เลยตัวก็จะเป็นเมนูมันปูหิมะแดงเกาหลีแบบนี้เลยครับสามารถสมัครฟรีผ่านทางแอปเขียวของทางร้านเลยครับทุกคนเมนูนี้คือเมนูที่ต้องสั่งเลยนะมาที่ตัวแรกเลยครับหมูห่มชีสหมูสามชั้นให้ดูเลยนะว่าตัวหมูสามชั้นเขาลายสวยมากเลยอะแถมที่ร้านเขายังมี
และ เรา สอง มาเริ่ม ผม และ
grill master มาคอยย่างให้เราแบบนี้ด้วยสิครับว่ามันสบายแค่ไหนครับทุกคนย่างมาได้กำลังพอดีเลยนะมันก็อยู่ตรงนี้แหละเอาชีสมาห่มหมูสามชั้นแบบนี้เลยครับเอามาจิ้มกับ
ดู แล้วคอย ทีเด็ด ยิ่ง
corn syrup นี่คือลงตัวสุดๆตัวสามชั้นยังเป็น
และ
premium West Aged ด้วยนะมาห่อกินกับผักแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคืออูซอนลิ้นวัวย่างหนึ่งเมนูใหม่ที่ผมอยากให้สั่งมากินเลยครับทุกคนไปย่างเขาจะโรยเกลือและพริกไทยดำแบบนี้ก่อนนะครับแลกมาได้ชิ้นบางกำลังพอดีเลยอะคงมีน้ำจิ้มไข่ดองให้ในเซตด้วยนะครับฟินมากก็ยังมีเครื่องดื่ม
จะเอามา และนี่คือ เป็นอีกหนึ่ง ก่อนนำ และเขา แล้ว แล้วเขา
snow drink ให้เราสั่งแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็น
ถือว่า
signature ของร้านเขาเลยนะเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ไทยเลยมาดูนะร้านเขาเปิดตั้งแต่
เป็น ไปลอง
สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืน